สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือพระซุ้มกอนะครับ ด้านข้างไม่มีลายกนกนะครับ พระซุ้มกอนะครับ กุ เจดีย์ ทุ่งเศรษฐีนะครับกุเจดีย์ทุ่งเศรษฐีจังหวัด Kamphaeng Phet นะครับ เป็นพระที่ ในแผ่น ลานเงินที่บรรจุไว้ มีคำ จารึกไว้ว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับมีกูไว้ไม่จนนะครับนะฮะ อย่าอยู่ใกล้ๆนะครับด้านหน้านะครับ ข้างนะครับ ข้างนะครับ ด้าน บนนะครับ ด้านฐานนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าอีกทีนะครับ พระซุ้มกอเป็นพระที่ จากคน ที่เคยใช้หรือบูชามานะครับบอกว่า ดีทางโชคลาภนะครับดีทางโชคลาภ ชีวิต จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำการค้าการขายทำธุรกิจ จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วนอกจากนี้ ยังคุ้มภัยจาก อันตรายเช่นอุบัติเหตุต่างๆนะครับนะฮะ พระองค์นี้ ซุ้มกอเนี่ย จะมีพุทธคุณ ดีเด่นทางด้านนี้นะครับ ท่านผู้ชม ถ้ามีไว้ คุ้มอยู่บ้านก็คุ้มบ้าน อยู่กับตัวก็คุ้มตัวนะครับนะฮะ ขอให้ท่านผู้ชม จงโชคดี นะครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในการค้าการขายนะครับ สวัสดีครับ